านของราชการได้นะครับ ทั้งหมดคือแตกประเด็น สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือทีวี360 องศาเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับวันนี้มาดูการเตือนเรื่องของความแห้งแล้งของไทยกันนะครับ1 พฤศจิกายนถือเป็นวันเข้าสู่ฤดูแล้งอย่างเป็นทางการในภาคเหนืออีสานกลางและตะวันออกนะครับและนับจากนี้ 6 เดือนเราจะอยู่กับสภาพที่มีฝนน้อยถึงไม่ตกเลยไปจนกว่าจะเข้าสู่หน้าฝนใหม่เดือนพฤษภาคมปีหน้าครับศูนย์ภูมิอากาศกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าต่อจากนี้ครับมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนั้นจะปกคลุมประเทศไทยตอนบนหากจะมีฝนตกก็จะเป็นฝนที่น้อยกว่า 10 มิลลิเมตรหรือไม่พอที่จะเติมน้ำในเขื่อนหรือใช้เพื่อการเกษตรอีกต่อไปนะครับแต่นั้นหมายความว่าจากนี้ครับเหนืออีสานกลางตะวันออกไม่ต้องหวังจะได้น้ำจากที่ไหนแล้วและจากภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่อย่างนี้ครับจะเห็นได้ว่าภาคอีสานน่าห่วงที่สุดครับเพราะว่าตอนนี้มีน้ำต้นทุนต่ำกว่า 50% คือมีแค่ 41% ของความจุอ่างทั้งหมดน้อยสุดอยู่ที่เขื่อนลำปาวนะครับ 19% ส่วนที่เหลือเขามากกว่า 50% ของความจุอ่างในภาคของเขานะครับนายทองเปลวกองจันทร์กรมชลประทานบอกว่าการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูแล้งจะไม่เน้นเพื่อการเกษตรอีกแล้วแต่จะเน้นเพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นหลักส่วนศูนย์ประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำบอกว่าการจัดสรรน้ำเพื่อพืชฤดูแล้งปีนี้จะอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยกว่าปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนครับดังนั้นคำแนะนำการใช้น้ำของคุณผู้ชมจากนี้โดยทีวี360 องศานะครับก็คือขอให้ใช้น้ำอย่างประหยัดครับและก็ให้ใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดรวมทั้งต้องเพาะปลูกตามแผนที่หน่วยงานราชการประกาศไว้เท่านั้นไม่งั้นไม่รอดกันแน่นะครับ ส่วนตอนนี้มาดูข้อมูลอากาศโดยรวมนะครับ เช้าพรุ่งนี้เราจะได้เย็นลงกว่าเช้าวันนี้อีกนะครับเหนืออีสานต่ำสุดมีถึง 18-19 องศายอดดอยทางเหนืออากาศหนาวต่ำสุดเลขตัวเดียวแล้ว 9 องศาครับส่วนกรุงเทพยังร้อนกว่าที่อื่นเช้าพรุ่งนี้ต่ำสุด 24 องศาอย่าลืมนะครับฟ้าหน้าหนาวโปร่งแดดแรงกลางวันยังร้อน 34 องศาสำหรับภาคใต้ลมมรสุมแรงตามลมหนาวครับพรุ่งนี้ฝนยังหนักทั้งสองฝั่งคลื่นอ่าวไทยสูง 2 เมตรเดินเรือระวังถึง 3 พฤศจิกายนนะครับ เมื่ออากาศเริ่มเย็นทีวี360 องศาก็เตรียมต้านภัยหนาวกับการรับบริจาคเงินซื้อผ้าห่มในงานตลาดนัดดาราช่อง 3 ครับ
ก้าวสู่เดือนพฤศจิกายน ชาวบ้านภาคเหนือเตรียมเจอกับภัยพิบัติหนาวที่มาเยือนทุกปี ในโอกาสที่ 15-18 พฤศจิกายน ทีวี 360 องศา จะไปทำกิจกรรมสิ่งแวดล้อมที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง จึงเปิดกล่องรับบริจาคในงานตลาดนัดดาราช่อง 3 วันนี้ เพื่อซื้อผ้าห่มไปช่วยต้านภัยหนาวให้ชาวบ้านจำปุย วันนี้ได้อ้นสราวุธดาราจิตอาสารักโลก มาช่วยสร้างสีสันการทำบุญในครั้งนี้ พรุ่งนี้เที่ยงยังจะรับบริจาคในงานตลาดนัดดาราอีกวันแล้วมาพบกันนะคะวีรพล ชบุญมีถ่ายภาพ วรรณพรและประเสริฐพันธ์ ทีวี 360 องศา รายงาน
ปิดท้ายกับการรับสมัครแฟนข่าว 100 คนไปร่วมกิจกรรมทีวี360 องศาเปิดโลกไฟฟ้าคู่ชุมชนกับกฟผ.โรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับ 15-18 พฤศจิกายนนี้ที่ tv360.ครอบครัวข่าว.com วันพุธหน้าปิดรับสมัครแล้วนะครับตามกันต่อข่าวใหม่เลยครับเพราะนี่คือ ทีวี360 องศาสวัสดีครับ
สนับ